สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกันนะคะ จาก ราคาทองคำที่ปรับขึ้นติดต่อกันแล้ว สาม วันนะคะ ในสัปดาห์นี้ เมื่อคืนนี้ก็บวกขึ้นมาอีก สองจุดหกศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับสูงขึ้น การที่เงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงก็เพราะว่านักลงทุนคลายความกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้ของยุโรป เมื่ออิตาลีเนี่ยสามารถที่จะประมูลพันธบัตรได้ครบตามจำนวนวงเงินสูงสุดนะคะ ที่ได้ตั้งไว้แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะปรับเพิ่มขึ้นก็ตาม นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีความหวังนักลงทุนมีความหวังเกี่ยวกับกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ นะคะ ซึ่งกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ อี เอฟ เอส เอฟ เนี่ยก็จะขยายเป็น หนึ่ง trillion นะคะ หรือว่า หนึ่ง ล้านล้านยูโร แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องมือในการประกันพันธบัตร รัฐบาลที่ออกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยมีผลทำให้เงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่านะคะ ส่วนราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะ ก็ก็คือเอ่อมีความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับอิหร่านนะคะ ก็คืออังกฤษเนี่ย วีโต้อิหร่านกรณีของการเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็ ประชาชนอิหร่านก็เข้ามาประท้วงนะคะ รัฐบาลอังกฤษที่ ที่สถานทูตของอังกฤษนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรับบวกขึ้นมาได้ถึง ห้าสิบหกจุดศูนย์ นะคะ ในเดือนตุลาคม อันนี้ก็เลยมีผลทำให้ดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยปรับบวกขึ้นมาได้ สามสิบสองจุดหก จุดนะคะ การที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยบาทแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสาม นะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นถึง หนึ่งจุดห้าแปด เหรียญต่อบาร์เรล ก็สาเหตุเรื่อง การประท้วงของ ประชาชนอิหร่านนะคะ ต่อรัฐบาลอังกฤษ กรณีที่รัฐบาลอังกฤษวีโต้อิหร่านนั่นเองนะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ยังถือทองคำเท่าเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูแนวโน้ม ทางเทคนิคกันนะคะว่า อ่า อันนี้ก็คือกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันแล้วนะคะ แนวต้านในช่วงนี้ก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นสู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนแนวรับวันนี้นะคะ เรามองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะซึ่งถ้าอ่อนตัวลงมานักลงทุนที่ยังไม่ได้เข้าซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อทำกำไรที่เป้าหมายที่เราให้ไว้ในช่วงแรกนะคะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเรามาดูกราฟในราย ในรายวีคนะคะ เราก็จะเห็นว่า แท่ง ราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือ เส้น up trend line ตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อ เพราะว่าไม่ได้หลุดเส้น up trend line เส้นสีน้ำเงินตรงนี้มาได้นะคะ ส่วนถ้าเราดูกราฟในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเริ่มเป็นบวกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ Stochastic เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า พอดี เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาบ้างนะคะ ก็คือถ้าอ่อนตัวลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นี่ก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนจะเข้าซื้อนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่มี ยังไม่มีสถานะนะคะ ก็ก็สามารถที่จะเปิดสถานะลองได้ในช่วงนี้นะคะ การวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ